เด้อบัดนี่ <coughs> เสียงบ่มีครับ สวัสดีคนดูหมื่นแปดนะครับขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงด้วยนะครับพี่อะไรเนี่ย พี่วาสนาขอโทษนะผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์เมื่อกี้ผมพาเดินชมสำนักอยู่ใครอยากมาเที่ยวก็มาได้เปิดทุกวันอ่ะ แอดมินส่งหวยด้วยครับ <coughs> ธูปปู่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถ่ายรูปให้พวกพี่อ้อแป๊บหนึ่ง เกิดยังแฟดไหนเนี่ย ว่าไปอยู่นี่ อ๋อ ปิดไหลกันนี่ปัก โฟกัสว่ะ โฟกัสกล้องไอโฟนไปโฟกัสแต่ตรงอื่น อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับส่งหวยให้แอดมินทำก่อน <coughs> เสียงเหมือนเนี่ย อ้าย เสียงเหมือนเสียงเหมือน อ่ะ หวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้านะครับฟันวิ่งหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์วิ่งหนึ่งกับเจ็ดนะครับฟันวิ่งหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะพิมพ์คำว่าวิ่งหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์ <coughs> ฟันฟันวิ่งหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์ธูปมาแล้วนะธูปอยู่ในมือนะครับแอดมินกำลังทำให้ <coughs> โอ้เสียงหมดเสียงหมดเสียงหมดดีๆพูดเยอะเนี่ยเสียงหมดเลยนะขอโทษนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องขอขมากรรมด้วยวันนี้ มนอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดพาสวดนะเพราะว่าเสียงไม่ค่อยมีนะครับอืม ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัติกาเยยายะยายะ <laughs> ท่องดีๆท่องดีๆเทวนัง อิติปิโสภควายมะราชโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังละหังสุขโตนโมพุทธายะ ฮะ
มันแล้ว
บ่สวดอยู่อยู่ตามตาม ตามเนี่ย
มันแล้วแต่บทที่เราสิสวด
แม่นอายพาสวดชิ้นบัญชรเนี่ยมัน อยู่นี่มีชิ้นบัญชรมาเนี่ย ยังไง
มีมีมี
ปุตตกาเมละเพปุตตังธนากาโมละเพทนังอติกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควายมะราชโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังละหังสุขโตนะโมพุทธายะชนะสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหัญญังสัจจุสตตา สัพพังละสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัตวิวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังธัมโมพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโล ว่ามันแหลบ
ออหน้าใสมาก
พอหน้าใสมากอิ่มบุญแน่เลยอิ่มบุญครับอ่ะนะครับฟันวิ่งหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับคนดูหมื่นเก้าผมขอสองหมื่นได้ไหมขอคนละหนึ่งแชร์อ่ะผมกราบละใครอยากเข้ากลุ่มพี่อยากเข้ากลุ่มไปถามแอดมินได้เลยนะครับว่าอยากได้อะไรเนี่ยก็ได้เข้าห้องนะครับใครเข้าห้อง วี พี ก็จะดีหน่อยได้หุ้นต่างประเทศได้ทุกหวยมันเยอะหน่อยนะดูอาจารย์วันนี้หลายคนงงนะครับก็คือไม่เคยมาไปคือเสียงยังเสียงเด็ก ห่วยขอก็ย่านผีแต่บัดเนี่ยอาจารย์แลนได้ปะตอนนี้อาจารย์น็อตนะอีกหน่อยอาจารย์โกยนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวให้แคปชุดนี้นะครับวิ่งหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะแคปชุดนี้กันก่อนเลยเห็นไหมคนทักไลน์แอดอยากได้พญานาคเต็มเลยนะครับโอเคแคปด้วยนะครับชุดฟันอาจารย์ครับอยากเข้ากลุ่มจ้าเห็นไหมแอดแอดเพื่อนไลน์แอดมานะหนึ่งไอสิบเจ็ดกุมภานะครับฟันวิ่งหนึ่งนะครับมาล้านเปอร์เซ็นต์ใครวิ่งได้ใครรูดได้รวยนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสามนะครับ <coughs> วันนี้จะมีเลขกันให้ด้วยนะ จะบอกแค่ในไลฟ์นะครับเนาะชอบอาจารย์น็อตแย่บอกแม่มาขอได้เลยครับหยอกหยอกนะฮะอ่ะเราซื้อทุกตัวเลยนะครับตัววงก็คือชอบที่สุดก็คือหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสามตัวคือหนึ่งสามเจ็ดหมุนหกประตูหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามอะไรก็ได้ให้หมุนหกกลับไว้เลยนะครับมื้อนี้อคือหล่อแท้พี่พูดแบบนี้รับรองพี่ถูกรางวัลที่หนึ่งครับสาธุถูกบ่ซื้อเจ้าก็ถือคือเก่าผมให้ถือนะครับวันนี้เรามาอีกแบบเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับลูกศิษย์ใครมาสำนักก็จะเห็นเวอร์ชันนี้แหละแต่ไม่ต้องมากลัวอาจารย์นะอาจารย์กันเองครับไม่ต้องมานั่นพิธีรีตองอะไรนะครับคืออาจารย์ไม่ได้วุ่นวายขนาดนั้นนะอ่ะนะครับแคปหรือยังแคปแล้วพิมพ์คำว่าแคปแล้วมาเดี๋ยวจะดูเลขธูปต่อนะคนดูไม่ถึงสองหมื่นดันให้ถึงสองหมื่นหน่อยแค่หมื่นเก้าเองนะครับเจ๊งยังเอาปืนออกมาไว้หน่อยนะครับนะรอเลขธูปแล้วก็ใครได้หวยแล้วอย่าลืมขอขมากรรมกับอาจารย์อ่ะใครแคปแล้วพิมพ์คำว่ารัฐบาลไทยขอบคุณค่ะรัฐบาลไทยขอบคุณครับพอได้หัวพี่เมย์อยู่เลยพี่เมย์วันนี้ผมไม่กล้าเล่นมากพี่เมย์ <laughs> ผมกลัวบาป <laughs> เนี่ยขนาดไม่เล่นนะพี่เมย์เออยังหลอยเล่นนะนี่หน้าพระหน้าเจ้าหน้าสงฆ์เลยนะไม่เป็นไรเราเล่นแล้วขอขมากรรมเอา <laughs> นะครับแคปแล้วค่ะพี่เมย์ผมได้เลขธูปไปชนกันเลยกับเลขที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยกับเลขนี้เลยเลขรถพี่เมย์ก็น่าสนนะป้ายแดงเลยนะ
เก้าสามเจ็ดตรงเลขธูปเลย
นี่ว่าแห้งนะข้าได้โซ่อยู่หมอนี่
บอกแล้ว
ชอบออน็อตนะบอกแม่มาขอนะครับใครชอบครับ อ่ะเดี๋ยวให้ชุดเต็มโอ้โหจะสองหมื่นแล้วครับอ่ะอีกสามคนอ่ะ รัฐบาลไทยอาจารย์พูดให้ฟังตรงนี้แล้วก็รอแคปชุดเต็มแล้วก็เลขธูปแล้วขอขมากรรมคือจบไลฟ์ พรุ่งนี้ใส่เสื้อสีอะไรดี พรุ่งนี้นะมือมันอย่างฮือ
มือมันพฤหัส
มันพฤหัส สีแสดเพราะว่าจังไหนกับสีแสดเลยพฤหัสเอาเอาตามวันเลยนะครับ
สีส้มหรือว่าใส่ในสี
ไอ้มีสีแสดเนาะอืมเห็นว่าอาจารย์ใช้ได้สีแสดนะครับว่าแม่น้ำว่าอาบเด้ ไม่ใช่น้ำไม่อาบนะไม่ได้อาบน้ำ <laughs> ต่างกันตรงไหน นะครับ ใครว่าอาจารย์ ไม่อาบน้ำอาจารย์น้ำไม่อาบมากกว่านะมันอหย่างวะ เออเศร้าเอาซะนอนนอน ขนาดไม่เล่นนะคนดูนะครับหมื่นเก้าเจ็ดร้อยแล้ว เฮ็ดจากไหนจีฮอดสองหมื่นนี่มูเจ้าก็ว่าแห่งของฮอดเนาะ อ่ะพูดเลยตรงนี้จดนะครับ เลขงวดนี้นะเดี๋ยวผมให้แคปชุดเต็มแป๊บหนึ่งเอาชุดเต็มไปก่อนก่อนจะพูดเรื่องตัวว่าผมจะซื้อตัวไหนอ่ะชุดเต็มครับ อ่ะแคปนะครับแคปนะ ชุดเต็มขอบคุณค่ะชุดเต็มขอบคุณครับพิมพ์มาแบบนี้นะถ้าแคปเสร็จใครยังไม่แชร์ช่วยแชร์ด้วยครับคนละหนึ่งแชร์ถึงสองแชร์ให้คนลำบากอยู่ในดูคลิปนี้ใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์ว่าอยากเข้ากลุ่มโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไปเลยในกลุ่มมีหวยหุ้นต่างประเทศนะครับดาวโจนนิเคอินิเคบายลาวสตอกลาวสตาร์มีทุกหวยนะครับลงให้ไวนะครับไม่ต้องรอนะฮะ สองหมื่นคนครับตบมือ ขอบคุณทุกคนครับคนสะอาดไม่อาบน้ำก็ได้ค่ะพี่เมย์ก็พี่เมย์อาบไหม <laughs> ยอกยอก โอ้ยนะพ่อได้เล่นได้หัวเนาะพี่เมย์ผมจะบาปไหมนี่หน้าพระนาเจ้าไม่เป็นไรเราขอขมากรรมเอาถ้าเป็นพระก็ปรงอาบัตินะฮะ
เอา
ไม่เป็นไรอ้าว
เอาส่งเอาส่งดาว
โอ้โหสองหมื่น ฮะ
ดาวครับดาวเข้าครับ
โอ้โหไทเกอร์ครับน้องไทเกอร์นะที่สำนักปู่นะครับส่งดาวเก้าสิบเก้าดวงแล้วนะครับ
ร่วมทำบุญครับร่วมทำบุญ
ร่วมทำบุญนะอนุโมทนาสาธุใครส่งดาวกับอาจารย์วันนี้อาจารย์ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนดาวนี้นำไปซื้อธูปซื้อเทียนให้ปู่ด้วยนะครับสาธุครับอ่ะเราแคปแล้วเนาะโอเค มาเมื่อยแถบบัตรเนี่ย
สองหมื่นแล้ว
สองหมื่นกำลังหลดกำลังหลด เดี๋ยวให้ดูธูปปู่ได้แบบนี้ อ่ะพูดเลย งวดนี้นะครับเด่นหนึ่งแล้วก็เจ็ดนะครับอาจารย์ฟันไปที่หนึ่งนะครับ อาจารย์ฟันไปที่หนึ่งเม็ดเดียวอาจารย์ชอบหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งชุดเน้นเรามีอยู่สามชุดก็คือหนึ่งเจ็ด หนึ่งสามเจ็ดสามอ่ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสามไปกลับบนล่างทุกตัวนะครับ อ่าชุดเต็มสามตัวมีหนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่แต่ได้ข่าวว่าหนึ่งเจ็ดสี่นี้อั้นไปแล้วนะครับอืมไม่รู้ไปชนเลขใครนะครับ ตัวรองตัวกันเรามีหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหกนะครับใครรูดหนึ่งได้วิ่งหนึ่งได้ก็คือรูดวิ่งไว้ก่อนเลยจิตใจสะอาดนะไม่ต้องอาบค่ะสาธุอย่าบาปเด้อ นะครับ
ขึ้นมอห้องไฟขึ้นมอ
มาเห็นหญิงปูห้าสิบดวงขอบคุณนะครับ
ดี
ตัวคนสวย
จักรพรรดินะครับจักดวงอ่ะ
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าดวงนะครับอนุโมทนาบุญด้วยครับผม
คนร่วมทำบุญเยอะมาก
คนร่วมทำบุญดาวเยอะมากเลย ห้าพัน กว่าดวงแล้วนะครับอ่ะแล้วจะมีเลขหนึ่งที่ชอบงวดนี้ชอบเบิ้ลด้วยก็คือหนึ่งหนึ่งแล้วก็ เจ็ดเจ็ดอ่ะจดหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดไว้ด้วยใครซื้อได้ก็ซื้อซื้อไม่ได้ก็ผ่านนะครับ จดหนึ่งหนึ่งแล้วก็เจ็ดเจ็ดไว้ให้อาจารย์ด้วย หวยยูแก้มหมอนอดบ่ หวยยังนอบบาทเนี่ย น้องมาหอมเบิ่งจะเห็นหวยนาน ปู่เอ้ยให้ให้ลูกบาปลูกอย่างเนี้ยผู้ขาเขาเว่าเหรียญซื่อๆนะครับก็ยิ้มไงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ดวงพี่พัดนิ่มอีกเก้าสิบเก้าดวงขอบคุณนะครับพี่อภิญญาสิบดวงขอบคุณครับ
โอ้
ห้าร้อยดวงพี่ทัศนีทิพน้อย
คุณทัศนี
โอ้โหขอบคุณครับอนุโมทนาบุญด้วยครับ
ร้อยดวงขอบคุณครับ
ท็อปสุดวันนี้เลย อ่านไม่ทันอย่าน้อยใจนะครับเพราะว่ามันข้อความมันไวมากพี่อันนี่สามสิบห้าดวงขอบคุณนะครับอาจารย์หล่อขึ้นมาก ขอบคุณนะครับวองที่ถึงรางวัลที่หนึ่งอ่ะ สามตัวนะครับหนึ่งสามเจ็ดไม่พอผมฝากหนึ่งหนึ่งสามไว้ด้วย เลขเบิ้ลนะหนึ่งหนึ่งสามนะเขียนให้หน่อยหนึ่งหนึ่งสาม ขออนุญาตหัวได้บ่ค่ะได้เลยครับเดี๋ยวเขาขอขมากกับเหมาเขา <laughs> บาปไปด้วยกันเราจะลงนรกไปด้วยกันไม่ใช่เราต้องขึ้นสวรรค์ไปด้วยกันนะครับ สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ นะครับ พี่เมย์ คุณพงษ์นะครับห้าร้อยสามสิบดวง
ชื่อ ชื่อเมย์วะเนี่ย ชื่อเมย์
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคร
ขอบัคุณพี่เมย์ครับ
บ ขอบคุณครับ
ที่มีสามร้อยห้าร้อยสามสิบดวง
พี่เมเมอีกร้อยดวงขอบคุณนะครับโอ้โหอนุโมทนาบุญท็อปสุดอีกแล้วนะครับวันนี้ ห้าร้อยสามสิบดวงนะครับ
ลักษินา
มีใครจะให้พันดวงไหมครับ
พี่หวานอีกสามสิบห้าดวงขอบคุณนะครับอ่ะ อย่าลืมนะหนึ่งหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสามเจ็ดโอเคเราธูปปู่แอดมินทำเสร็จยัง ฟังให้ทัน เลขที่ผมจะเน้นนะหนึ่งสามเจ็ดก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามสามเจ็ดผมจะการเบิ้ลไว้ด้วยก็คือหนึ่งหนึ่ง แล้วก็เจ็ดเจ็ดอืม แล้วสามตัวที่ผมจะกันคือนอกจากหนึ่งสามเจ็ดแล้วผมจะมีหนึ่ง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 สามมาด้วย นะย้ำหนึ่งหนึ่งสามวันนี้ออกออมสินไปแล้ว หนึ่งมาเด้งออมสินเนาะอ่าระวังมันไปเด้งรัฐบาลไทยนิดหนึ่งอ่ะ วิ่งใครวิ่งหนึ่งได้รูดหนึ่งได้รวย พี่มิตรโบ๊ทขอบคุณเจ็ดสิบห้าดวงครับ คือเป็นหายใจว่ายิ้มเนาะบัดนี้ ตลอดเลยเวลาไลฟ์สด ยังผู้ใดทักมานะหนึ่งหนึ่งสามนะผมฝากไว้ด้วย นะหนึ่งหนึ่งสามผมฝากไว้ด้วย
ชื่อหยัง
หนึ่งหนึ่งสามผมฝากไว้ด้วย
ลักษินาลัน ที่ลักษินา
ลักลักษินา
ที่ลักษินานะครับอีกหนึ่งร้อยดวง
ลักษณาหนึ่งร้อย
ผมเป็นเห็นเลขห้าอยู่แก้มบอเนาะครับว่าแม่นสีออกหาหาบ่พี่ ขอบคุณอีกหนึ่งร้อยดวงนะครับพี่ลักษินารันบ่
ลักษินา
อ่านผิดอ่านถึงเด้อไม่ค่อยป่องภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะตอนเรียนก็ไม่ป่อง
ขอบคุณด้วยนะครับ
อ่ะเราไปดูเทพทูปปู่แล้วขอขมากรรมเลยอาจารย์รู้สึกแบบ หายใจไม่ค่อยอิ่มนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะ
น้องแป้งขอบคุณน้องแป้งนะ
ขอบคุณน้องแป้งเลยนะครับ หนึ่งเจ็ดสามสวยชอบหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสามรูดหนึ่งสวยมากค่ะออนอตจัดเลยครับเก้าสิบเก้าดวงนะครับพี่กนิกาขอบคุณนะครับ
คุณคณิกาพี่คณิกาครับ
เจ็ดพันกว่าดวงแล้วขอบคุณทุกคนเลยร่วมทำบุญด้วยกันพี่ปุ๊กกี้สิบห้าดวงขอบคุณนะครับ
มีลูกศิษย์ท่านไหนจะให้พันดวงนะครับ
เออ ใครเข้ากลุ่มก็พิมพ์อย่าเข้ากลุ่มมาใครให้ดาวก็ขอให้รวยนะครับอ่ะโอเค อย่าลืมนะหนึ่งสามเจ็ดแล้วก็หนึ่งหนึ่งสามเนี่ยไหว้ละ ซื้อหนึ่งหนึ่งสามไว้ให้ด้วยแล้วก็หนึ่งสามเจ็ด เข้าใจไหมอย่าว่าไม่บอกคนดูตั้งสองหมื่นวันเนี้ย เข้าใจไหม เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนัน เข้าใจไหมครับ ปุ๊กกี้อีกยี่สิบดวงขอบคุณครับพี่คอย สามสิบห้าดวงแม้คอยอ่านผิดอ่านถูกแล้วบัตรนะครับ แล้วทีเนี้ยสองตัวเราตัดเล่น อย่าไปว่ามันเยอะเราซื้อดักไว้หมดเพื่ออะไร ถ้าเราคิดจะเล่นหวยนี่เราอย่าไปเสียดายตังค์ เราซื้อดักไว้ถูกดีกว่าไม่ถูกนะครับห้าบาทสิบบาทถือว่าเป็นค่าปลาทูเด้อ ดีกว่าดีกว่าลงทุนไปแล้วพอถือเลยเห็นมันได้ขึ้นมาแน่นะครับผู้ใดรูดนึงได้วิ่งนึงได้นี่ แห้งดีผมกราบเลยผมนี่รูดไว้ก่อนพ่อสอนไว้แค่นั้นผมไม่คิดมากแต่ผมจะมาเน้นหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามสามเจ็ดพวกนี้เยอะหน่อย สามตัวผมซื้อหมุนหกประตูอันนี้ของผมซื้อลอตเตอรี่หมุนหกประตูนาน <laughs> อย่าไปว่าเรื่องไต้เด้มันมันที่เกมเด้นะเรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติทั้งหมดเราพูดเล่นกันเนี่ยรอดแล้วเนี่ยแหละหลักกฎหมายเขาบอกไว้
ตอนนี้ดาวส่งเยอะมากนะครับขอบคุณทุกดวงเลย
ขอบคุณดาวนะครับ แปดพัน กว่าดวงแล้วล่าสุดเนี่ยใครส่งมาเนี่ย
เยอะมาก
พี่พลอยนะห้าสิบดวงนะครับคุณพลอยเอิญเขาพี่เขาจีเศร้าให้ดาวไปเด้พี่สมควรนี่ห้าสิบดวงนะครับ
นฤมล พี่นฤมล
พี่
พี่ทิพวรรณ
เอลซี่พี่
พี่ทิพวรรณเก้าสิบเก้า
คุณพี่นฤมลพี่ โอ้หลายพี่เด้บาทนี่มันว่าท่านครับ
เยอะมากตอนนี้คนให้ดาวเยอะมากครับ
เดี๋ยวผมไล่อ่านย้อนหลังพี่วิยาดานะฮะพี่ทิพวรรณเก้าสิบเก้าดวงนะฮะอ่า พรุ่งนี้สิบเจ็ดวันเกิดลูกสาวพอดีขอให้ออกหนึ่งเจ็ดชอบมากเลยหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียว หนึ่งเก้าก็มีนะในสูตรนะ พี่คุณเพชรสิบเก้าดวงขอบคุณครับพี่เบญจวรรณพี่ปาร์ตี้สามสิบห้า อ่ะ อ่ะแล้วไปดูเลขธูปครับพร้อมแล้ว สองหมื่นคนตามสัญญานะครับมันมันมันโอ้มันสี่ทุ่มแล้วขอโทษครับขอโทษ ขอโทษนะครับอีกห้าสิบดวงขอบคุณนะครับพี่ณัฐพร ไปเบิ่งเลขธูปนำกัน ขอโทษนะอาจารย์ทำมือถือไม่ค่อยเกิ่งกันเพราะว่าบางเถี่ยมันก็เอียงเอียงซ้ายเอียงมันไม่ค่อยเกิ่งนะครับมันไม่ค่อยเกิ่งเท่าไหร่
เก่งแปลว่าอะไรครับอาจารย์
นะ เกิ่งแวว่ายังล่ะ
<laughs>
ไม่ balance นะครับ นี่เขาแปลภาษาอังกฤษเลย อ่ะเลขธูปนี่ผู้ใดเห็นนี่อย่างแน่แนวทางธูปเนี่ย นะครับ ผู้ใดเห็นนี่อย่างแน่ย้ายนั่นตอบขึ้นเห็นบักแอปเปิลจ้ามานะเห็นพานมานะ
ท่าน
บ่แมนเห็นบ่สายสิญจน์นี่ห่วยคนละเรื่องกันแล้วนะครับเลขธูปเนี่ยเห็นไหมตรงกันไหมสามเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดกับหนึ่งเจ็ด สามเจ็ดกับหนึ่งสามมันตัวเดียวกันด้วยนะครับนี่แหละตัวแรกไม่ค่อยชัดนะตัวแรกไม่เก้าก็ศูนย์นะ หรือแปดก็ได้อะเห็นอะไรครับพิมพ์หน่อย พิมพ์ซอยอาจารย์แน่มูเจ้าเห็นนี่อย่างเห็นหมักแอปเปิลพี่นิตยาขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงพี่พรพิมลห้าสิบดวง บางคนบอกข่อยโว้ยพุ่นแล้วก็เห็นลูกแก้วเสียงอยู่หลังยักษ์ผุ่นมานะ อย่าวางสั่นยังสี่นะครับขันจีว่าของสั่นขันจีว่าเห็นหมักแอปเปิลไพ่ตอบเห็นหมักแอปเปิลเนี่ย ไม่ใส่เดียวกับรถโอ้ยอาจารย์ยังขึ้นนักเลงเนี่ยไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้นักเลงแต่ใส่กางเกงนักมวย <laughs> บาปมือนี่แหละว่าต้อนนาพระนาเจ้านะครับว่าเป็นหยังเขาจะขอเขามากรรมเอานะครับ
เดี๋ยวขอขมากรรมตอนท้ายนะครับ
เป็นหยังดอกถ้าพระยังปวดหัวเอาเนาะขาดผมใส่หัวเลยเอ้า ไหนไหนปวดหัวปวดหัว มีน้องคอดผมปะปวดหัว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  รู้สึกปวดหัวมากเลย เห็นอะไรครับเห็นอะไรกัน อ่ะเดี๋ยวจะพาขอขมากรรมนะครับ บางคนอาจไม่ชอบออนอตตี้นะเพราะว่าเข้ามาใหม่ออนอตตี้บ่นไม่ใช่หรอกคืออาจารย์ยังเนี่ยแน่นหน้าอกนะตอนนี้ มาอดหลับอดนอนได้แล้วก็เดี๋ยวขอขมากรรมด้วยกันมานี่ละ
ปวดหัวนะครับอาจารย์ปวดหัวครับ
ใครปวดหัวนะครับ
นี่นะครับ
อย่าลืมนะครับที่หลวงพ่อแนะนำมา โอ้ย
แก้ปวดหัวนะครับ
แก้ปวดหัวหน้าที่ของผมผู้หญิงนะฮะแก้ปวดหัวได้นะจ๊ะ มันสูตรไหนหลวงพ่อหูสูตรอาตมาคิดเองจริงของของอาตมาเองนี่จะบาปเด้อ เราผู้ใดหนีพะนะ เล่าไม่ใครไม่รู้ถวายปูพะนะมี นะ เอา ลิ้นไหมเฮา <laughs> นะ เอ้ยนะขนาดอยู่หน้าพระหน้าเจ้ายังเท่านี้นะคิดดูถ้าอยู่ห้องคนเดียวผมจะขนาดไหนนะครับสาธุเอ้ยปู่